โชว์นี้มันชื่อ The End of the Rainbow ถามแม่ออสว่าถ้าเราไปถึงสุดสายรุ้งเราจะเจออะไร
เจอผู้ชายป่ะฮะ
เจอคำว่า understanding
โอ้ย politics มากวันนี้มันเป็นอะไรแดกอะไรมาเมื่อเช้า
ก็ใช้หนูตอบก็จบมันก็ง่ายไปป่ะคนอื่นก็น่าจะตอบแล้วแม่
เจอกระเทยค่ะ เจอกระเทยตัวเบ้อเร่อเลย
Art araya
You
ภรรยาแล้วก็ลูก3คน
อ๋อ Happy Family เจอ Sretsis ค่ะแหมอยู่เป็นกันหมดเลยเนาะ
เจอทางเดินของตัวเอง
เจอตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น
เจอความสุข เจอความเสี่ยว
เจอสิ่งมหัศจรรย์
Hope Freedom แล้วก็ Joy
เจอหวยเอาไปซื้อวันที่1กับวันที่16มีน้ำแดงได้กินน้ำเชื่อมมีน้ำเชื่อมได้กินน้ำแดง
พอได้แล้วค่ะ sis
เขาไป
แล้วค่ะ sis
ชมพู
ความรักทองหาเงินทอง
เจอสวรรค์ปะคะ
สวรรค์น่าสนใจมากเร็ว
เจอกระเทยค่ะแม่
เลิศ
เจอความรัก
เจอหนูค่ะ
เจอ Art araya ค่ะ
Another Rainbow
เจอความฝันที่ฝันไว้ค่ะ
สุด rainbow ก็เจอผู้ชายค่ะ
Equality
เจอตัวเองอยู่ใน rainbow ไงคะ
Treasure ค่ะ เจอ Treasure เจอคนสวยค่ะ
เห็นตัวเองค่ะ because I am the mother of all rainbow
วันนี้วันที่ 24 กุมภานะคะ มาดูสถานที่ที่ทิฟฟานี่ค่ะสำหรับแฟชั่นโชว์ที่กำลังจะเกิดขึ้นของ Sretsis ในเดือนมีนาคม ไปดูกันว่ามีอะไรให้ทำบ้างค่ะ
ตอนนี้เราบุกขึ้นมาที่ชั้นบนของทิฟฟานี่นะคะ เพื่อจะมาออดิชั่นนักแสดงทั้งชายหญิงกันนะคะ วันนี้เป็นวันออดิชั่นค่ะ
กลับมาทิฟฟานี่อีกแล้ว
วันนี้เรามา fitting เสื้อผ้าให้นักแสดงนะคะ ดูว่าขยับกันได้สะดวกสบายไหมค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาในทิฟฟานี่5 ทุ่มนะคะ ไม่มีใครเหลือแล้วค่ะ เหลือแต่พวกเรามา test 5 ทุ่มก็ต้องสู้ค่ะ อีก 25 นาทีตีหนึ่งเรายังซ้อมเทคนิคกันอยู่นะคะ กระเทยเริ่มมึนเอี่ยวว่าไงคะ
ลุยครับ
วันนี้วันที่ 17 มีนานะคะกำลังเดินทางไปทิฟฟานี่กันค่ะ นี่เราใกล้ถึงทิฟฟานี่พัทยากันเรื่อยๆแล้วนะคะ มีทีมงานเบื้องหลังมากับดิฉันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้าง อ่ะเข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะ ก็ระหว่างที่รอให้ทางทีม Sretsis
แล้วก็นักแสดงทุกๆคนมาถึงตามกำหนดหมายที่เรานัดกันเอาไว้ ก็จะเล่าคอนเซปต์คร่าวๆให้ฟังแล้วกันก่อนแล้วกันเนาะ คืองานนี้เนี่ยเป็นการเปิดตัวคอลเลคชันปัจจุบันของ s r e s i s แล้วเขาก็มาติดต่อพี่อาร์ตว่า คืออยากทำอะไรที่มันตื่นเต้นขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองช่วงท้ายช่วงปิดท้ายของโควิด ว่าพวกเราผ่านกันมาแล้วมันควรจะมีอะไรที่ดีงามสวยงามเหมือนกับชื่อคอลเลกชันของเขาที่บอกว่ามันเป็น End of the Rainbow คือเมื่อสายรุ้งมันทอดยาวลงไปเนี่ย ที่ปลายสายรุ้งมันมีอะไร Sretsis เขาก็คงอยากให้มันมีความรื่นเริงเฉลิมฉลอง แล้วด้วยความสนุกของเขาเขาก็มาจีบ ทิฟฟานี่เดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับทั้งคุณเอ๋ย ที่เป็นดีไซเนอร์ของ s r e s i s แล้วก็คุณจ๋าที่เป็นเจ้าของทิฟฟานี่พัทยาด้วยว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมยังไงมันมารวมตัวกันได้ เดี๋ยวไปดูกัน
3 2 1
ไม่ทันแล้วไฮดรอลิกช้าเกิน ใช่พี่อาจจะให้เพราะเขาไม่ได้จับพัดสองคนนี้พี่อาก็จะในกระเป๋าเขาก็จะมีเครื่องเพชรติดมาแล้วอยากให้เขาแบบว่ายื่นให้ยื่นให้อะไรอย่างนี้ดีสวยสวย I like it พี่เอ๋ยถามคำถามหนึ่งสำคัญมากทำไมต้องเป็นทิฟฟานี่
ค่ะก็จริงๆเราก็มีmemory กับทิฟฟานี่มาตั้งแต่เด็กที่แบบว่าเราก็เคยมันเหมือนมาดูกับพ่อแม่แล้วก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าแบบเรามาดูโชว์มาดู entertainment มันเหมือนกับเป็น culture ที่คน มาดูกาล่าไปดูโอเปร่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นยุคสมัยที่คนออกไปใช้ชีวิต ซึ่งที่ผ่านมา 2 ปีที่ผ่านมาเราทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นยุคของ pandemic ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คอลเลกชันเนี้ยมันชื่อ At the End of the Rainbow เนี่ย
ค่ะ
มันคือเป็นการ celebrate ของการjoy of life กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม
อืม
key message ของ collection น่ะมันคือพูดถึงเรื่อง hope freedom joy
อ
คือเรา hope ว่าเนี่ยแหละทุกคนจะถอดหน้ากากทิ้ง
ื ม
เราไม่ต้องใส่มาสเหมือนว่า
ว้าว
เราจะได้แบบกลับมา celebrate การที่เราแบบ พบปะผู้คนเจอเพื่อนฝูงแบบว่าเอ้ยมันเป็นการแบบเหมือนกลับมาใช้ชีวิตจริง ๆ อีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เคยคิดไว้นานแล้วว่าอยากจะลองทำโชว์คาบาเร่สักครั้งหนึ่งว่ามันเหมือนเป็นการต่อยอดนอกเหนือจากแฟชั่นแล้วเหมือน Sretsis ก็ยังแบบสามารถ expand ไปในเรื่องของโชว์ด้านอื่นๆด้วย แล้วบังเอิญได้มาเจอพี่จ๋า ก็เลยแบบได้พอได้กลับมาแล้วพี่อาร์ตเชื่อไหมกับพี่จ๋าเนี่ยคือเราเคยเจอกันที่คลาสเต้นของครูอาลีเรียน คลาสเดียวกันตลกว่า
Oh my god เออ
คือแบบว่าพอแบบเพื่อนมาแนะนำอีกทีว่าแบบว่าเอ้ยนี่พี่จ๋าก็แบบพี่จ๋าคือพี่คนสวยๆคนนั้นที่เราแบบ look ในสมัยตอนเด็กเราไปเรียน jazz dance อะ
เออ
แล้วก็จะมีพี่คนหนึงเหมือนเราเด็กแล้วก็จะ look up to แบบโอ้พี่ผู้หญิงคนนี้เขาสวยจังเลยแล้วแบบว่าเขาเต้นเราก็อยากจะเต้นตามเขาแล้วพอแบบได้กลับมาเจอกันว่าจำได้ทันทีเลยว่าพี่จ๋าแล้วเขาก็อ๋อเออคราวนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรด้วยกันได้นะ แบบว่า Sretsis กับ Tiffany เราก็เลยตอนแรกก็เริ่มจากแบบคุยแบบเออลองดู
เออ
explore opportunity แล้วก็พอมันแบบเกิดขึ้นได้pandemic มันก็จบจริง ๆ แล้วรู้สึกว่าโชว์นี้มันก็จะเรียกว่าเป็นรูปแบบใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆ เราก็ยังไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็แน่นอนกับพี่อาร์ตผู้ซึ่งร่วมโชว์กันมาตั้งแต่โชว์แรกใช่
ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
เพราะแบบมันก็เหมือนเรารู้สึกว่าเราก็ทำกันมาหลายแบบเนอะจำแบบเยอะมากจะเอาก้อนเมฆ
จริง จริง
<laughs> จะเอา คือ
เออจริงจริง
คือจะเอาอะไรเราก็ได้แบบ explore การทำรูปแบบโชว์ในแบบเหมือนแฟชั่นโชว์มาหลายแบบ แต่เหมือนครั้งนี้มันรู้สึกว่ามันเป็น entertainment ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบ let's celebrate แบบเหมือนแบบว่าเราได้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมเราสามารถอยู่ในห้องรวมกัน 700 seat อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ
อย่างตื่นเต้นและสนุกสนานไปด้วยกันว้าวว้าว
อย่างตื่นเต้นใช่ก็เป็นการ present แบบใหม่ แล้วก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเซอร์ไพรส์ของโชว์เราจะมีอะไรบ้าง
เยี่ยมทำไมถึง collab กับ Sretsis
อ้าวเขาเป็นคนรุ่นใหม่ เขาเป็นคนที่ทำให้แบบโลกนี้เปลี่ยน เพราะฉะนั้นน่ะความเป็น Sretsis เนี่ยมันมีความใหม่ตลอดเวลา มีความเข้ากับ New Generation น่ะเราชอบเรื่องแบบ collab กับการเป็น New Generation ค่ะ
วันนี้วันที่ 20 เรามาทำ casting กับ fitting นางแบบ สำหรับแฟชั่นโชว์วันที่ 24 นี้ค่ะ มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆละ ไปค่ะ ตามไปดูว่าทำงานกันยังไงไป ไป คาดหวังอะไรคะกับแฟชั่นโชว์ครั้งนี้
สายรุ้ง
ใจรุ้งเลยเหรอ
สายรุ้ง
เพราะมันเป็น end of the rainbow ปกติถ้าเกิดเป็น
ใช่
end of the rainbow พี่แอร์เห็นอะไร
เขาเรียกว่าอะไรเหนือจินตนาการ
เหนือจินตนาการพี่แอร์จะเห็นสัตว์ประหลาดที่พี่แอร์ชอบไหมยูนิคอร์นนอนรอพี่แอร์
เรียกว่าแบบ beyond expectation คือแบบเราจินตนาการอะไรไว้ มันจะแบบ เกินนั้น
โอ้โห
เกินนั้น
แปลว่าถ้าเกิดคนมาดูโชว์นี้คือจะต้องเห็นอะไรที่มันเหนือ
ใช่
เหนือยิ่งขึ้นไปอีก
ใช่คือคาดไม่ถึง คาดไม่ถึง
แสดงว่า end of the rainbow ก็อาจจะมี another rainbow ก็เป็นไปได้
เราไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้น
เข้าใจได้เข้าใจได้อู้ แล้วคอลเลคชันนี้เราช่วยอะไรเขาบ้าง
ช่วยเป็นสายรุ้ง ช่วยออกไปเที่ยวเยอะๆแล้วก็
ให้คนอิจฉาดูผิวสิดีดีดี bring the rainbow to the show ดีมากค่ะ
คือเราเป็นทั้งแดดเราเป็นทั้งฝนแล้วเราก็เป็นสายรุ้ง
โอ้โหครบ
ออฟฟิศไม่ค่อยอยู่
ต่อไปใครจะไปที่เกาะสมุยนะคะเรามีเอเจนซี่ของ Sretsis รออยู่ที่นั่นแล้ว
เชิญนะคะ
โอ้ เมื่อกี้เล่นละครใช่ไหมคะเมื่อกี้
ร้องเป็นลิงเลย เก่งถ่ายทันมาก อันนี้จะเอาออกนะอันนี้จะเอาออกรายการตอบหนูหน่อยแม่ พี่เอ๋ย fitting แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไง
ก็ตอนนี้เรา 99% แล้วค่ะขาดอีกหนึ่งคนนะคะ
ตอนนี้นางแบบเป็นงอกขึ้นมาจากตอนแรกคุยกันไว้ว่าโชว์นี้จะมี20 ลุคตอนนี้เป็น 25 แล้วอะ
ใช่ตอนแรกแบบเราบอก20แล้วก็มา24พี่อาร์ตขอแถมอีกหนึ่ง
กลายเป็น 25อ่ะพี่เอ๋ยรู้สึกไงโอเคไหมล่ะ
<laughs> ก็ ผู้หญิงเราสวยอะเนาะ
โน
ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้มีแต่เพิ่ม
ถูก เราได้คนดีมันก็โอเคไง
แต่ว่าแบบทุกคนเขาเหมาะกับทุกลุคเราก็แบบ คัดทุกลุคเป็น individual มากแล้วมันเหมาะกับ character เขากับเขา pull off carry เสื้อผ้าได้สวย
แสดงว่าไม่หนักใจละ
ไม่หนักใจเดี๋ยวขอไปหาบราเพิ่มก่อน
ทำบราให้ทัน
<laughs> ไปขอทำบราป๊อปปี้ที่ไม่มีขายเพิ่ม เนาะ
ชอบชอบชอบ
แต่อย่างอื่นก็ คิดว่าเอาอยู่เป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่ทั้งหมดทุกลุคสวยค่ะ
ดีค่ะ สู้ค่ะ วันนี้วันที่ 23 มีนาเนาะเราอยู่กันที่ theater ของ Tiffany พัทยากันแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการซ้อมแบบเขาเรียกว่าเกือบจะ full scale เลยแหละวันนี้เพราะว่าตัวแสดงมาเกือบครบ แล้วก็ทุกคนก็จะมาลองตั้งแต่ฉากการตัดต่อแคทวอล์กใดๆทั้งหมดก็วันนี้ก็จะเกิดขึ้นวันนี้หมดเลย แล้วก็หนึ่งในตัวท็อปของเราก็อยู่ตรงนู้น กำลังนางกำลังอินอยู่กับเพลงนางกำลังอินกับเพลงกับการคิดท่าทางต่างๆวันนี้เอา ผัวมาขายด้วย พี่แมท
ใช่
เห็นไหม วันนี้เอามาเป็นแพ็กเกจทัวร์จ้ะเพราะพรุ่งนี้เขาต้องมาเชียร์กันให้กำลังใจคนเราจะมีความสุขได้ถ้ามีคน support นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครดูรายการตอบหนูหน่อยแม่แล้วก็พูดไปถึง Yellow Channel ด้วยเพราะวันนี้ Yellow Channel เป็นคนมาถ่ายทำให้พยักหน้าสิลูก เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครดูอยู่ต้อง support ทั้งตอบหนูหน่อยแม่และ Yellow Channel นะคะเพราะอันนี้เรา X กันวันนี้เลยค่ะ
พี่อาร์ตมันคืองานอะไรเอ่ยอันเนี้ย
งานวันนี้เนี่ยนะคะมันคือ Fashion Show Sretsis คือ Fashion Show Sretsis ปี 2023 Collection นี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่า The End of the Rainbow เหตุผลที่เขาตั้งชื่อว่า The End of the Rainbow เนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้มันเป็นการเฉลิมฉลองหลังจากที่เราอยู่ใน pandemic กันมายาวนานว่าเฮ้ยมันน่าจะมีสักคอลเลกชันหนึ่งที่ช่วย lift up spirit คือ เขาก็เลยไปนึกถึงภาพตอนสมัยที่เขาเป็นเด็กๆที่พ่อแม่พาเขามาเที่ยวพัทยาแล้วได้มาดูโชว์ทิฟฟานี่แล้วเขามีความรู้สึกว่า มันช่างเป็น moment ที่มีความสุขของเขามากที่คนเป็นร้อยๆมารวมตัวกันเพื่อดูการแสดงชุดหนึ่งทีเนี้ยมาถึงวันนี้คอลเลกชันนี้ที่ชื่อ The End of the Rainbow ก็เลยกลายเป็นคอลเลกชันที่เขาคิดว่าน่าจะเหมาะกับการเอาเขาเรียกว่าอะไรเอาคนมารวมกันแล้วดู perform ไปด้วยกันดู entertainment ไปด้วยกันโดยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากอีกต่อไป มันก็เลยจะเป็นจุดกำเนิดของการที่ว่าเมื่อไปถึงสุดสายรุ้งคุณจะได้เห็นอะไรงานช้างค่ะเล็กๆเขาไม่เรียกกระเทยสู้ค่ะเพราะว่าไม่เคยมีแฟชั่นโชว์ในเมืองไทยคนไหนที่ดีไซเนอร์อยากทำเป็น cabaret performance เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้เห็นการซ้อมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เห็นของจริงแบบเต็มๆ
ขอบคุณครับ
ต้องติดตามค่ะ ให้เอาสายรุ้งขึ้นเฉพาะจอซ้ายกับจอขวาไม่เอาข้างหลังถูกต้อง ขึ้นแบบนี้แทนนะคะสายรุ้งข้างหลังยังไม่รับนะคะแล้วก็ใช้ follow จับข้างหน้าแล้วไฟข้างหลังไม่เอาเลยค่ะตัดออกหมดพอเขาหมุนตัวเสร็จต้องขึ้น track ต่อไปทันที แล้วพอเขาหมุนตัวเสร็จสายรุ้งถึงค่อยมา ไม่ต้องรีบ นะขอฉากนี้อีกรอบนึงค่ะ โถ นางแบบถอยไปขึ้นบันไดค่ะ ค่ะวิ่งขึ้นไปข้างหน้าเลยค่ะ ค่ะโค้งเหมือนกันค่ะ ถอยหลังค่ะถอยหลังมารวมกันถอยหลังมารวมกัน เราจับมือร่วมกันค่ะ แล้วโค้งพร้อมกันนะคะทุกคนจับมือค่ะ3 2 1โค้งพร้อมกันค่ะม่านปิดค่ะ เลยเที่ยงคืนมาก็จะเป็นอาการประมาณนี้ค่ะ นักแสดงกลับไปกันหมดแล้ว พวกเราก็เลยเป็นนักแสดงกันซะเอง สภาพก็เป็นดังที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้นะคะ
ตีหนึ่งนะคะ
ตีหนึ่ง คุณเอ๋ยคะ
นี่คือวันแฟชั่นโชว์แล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้คือวันที่ 23 ค่ำเข้า 24 เราซ้อมกันถึงนาทีนี้เลยนะคะ ไปค่ะ กลับไปที่พักค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ ไหวใช่ไหมคะเซเลเซไหว8:30ตอนเช้านะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ตีหนึ่งนิดๆดิฉันก็กลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาทำงานที่เรารักค่ะ กลับมาทำงานที่เรารัก กลับมาทำงานที่เรารัก มีเวลา 30 นาทีในการแต่งหน้า และแพ็คกระเป๋า เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วก็วิ่งกลับมาที่นี่ เนี่ยได้แค่นี้ค่ะ 30 นาทีรองพื้นไม่ต้องพูดถึง ลูกกระตาอย่างเดียว แล้วก็เฉดเข้าไปค่ะ เฉดเข้าไป โอเคป่ะ พอไหวนะ คนเยอะมาก คนเยอะมากข้างนอก ไม่ต้องถ่ายก็ได้ ใกล้จะเริ่มแล้วจักแร้เปียกมากเลยตอนเนี้ย อะดรีนาลีนหลั่งยิ่งกว่าร้อยอีกอะหลั่งเกินร้อยอีกอะ
Let's go, ladies and gentlemen. I give you the Sretsis to the end of the Rainbow Show at Tiffany's. Let's go!
Behind me, the chimney tops, that's where.
แดกเหล้าได้ เย้ เย้ แดกเหล้าแดกเหล้าแดกฝากติดตามรายการตอบหนูหน่อยแม่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดกันได้ค่ะ เออเลิศ
ตอบหนูหน่อยแม่